ภาพข่าวล่าสุดวันนี้นะคะ 3 มิถุนายน 2564 เวลา 20.130 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราโชวาทให้แก่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขของโรงพยาบาลแม่ข่าย และโรงพยาบาลสนาม ที่เปิดให้บริการรักษาผู้ติดเชื้อในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 และเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาวันที่ 3 มิถุนายน 2564 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระราชทานถุงพระราชทานกำลังใจแก่โรงพยาบาลแม่ข่ายและโรงพยาบาลสนามจำนวน 49 แห่ง ซึ่งสิ่งของในถุงพระราชทานกำลังใจ นอกจากเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆแล้วยังมีเข็มกลัดพระราชทานกำลังใจ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงออกแบบด้วยพระองค์เอง โดยมีความหมายคือ ลูกโป่งสีเหลืองหมายถึงกำลังใจจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่จะนำพาประสบนิกรให้มีกำลังใจที่เต็มเปี่ยม พร้อมลุกขึ้นสู้เช่นลูกโป่งลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า มีความหวังและก้าวข้ามผ่านไปพร้อมกัน และลูกโป่งสีม่วงแสดงถึงกำลังใจจากสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่จะทรงอยู่เคียงข้างประสบนิกรชาวไทยในการต่อสู้กับวิกฤตของไวรัส และด้วยพระทัยอันเต็มเปี่ยมไปด้วยความห่วงใย ทรงเย็บเข็มกลัดให้ติดกับถุงพระราชทานด้วยพระองค์เอง เพื่อไม่ให้เข็มกลัดพระราชทานกำลังใจหลุดหรือแยกออกจากกันนะคะ ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญมีพระชนมพรรษายิ่งยืนนานนะคะ